같은 방 같은 침대에서 이른 아침 눈을 떠. 블랙 라이트 커튼 사이 햇살이 충분히 비추는 걸. Yeah. TV
ก็ตอนนี้เราอยู่กับเพื่อนนะคะ เพื่อนคนนี้เดี๋ยวเขาจะมี channel แล้วนะ เดี๋ยวเราจะแปะ channel เพื่อนเรา
มีแล้วค่ะจริงๆแล้วก็มีแล้ว
คืนนี้เรามาส่งงานนะคะ จริงๆ คือโรงเรียนปิดแล้วแหละ แต่ก็มาส่งงาน เฮ้ยเดี๋ยวเราพาทัวร์ตึกที่เราเรียนนะคะ อันนี้จะเป็นศิลป์ภาษาเกาหลีนะคะ ศิลป์ภาษาเกาหลีคือจะเปิดเร็วๆนี้นะคะ อันนู้นศิลป์ก็จะเป็นศิลป์ญี่ปุ่นแล้วก็ศิลป์จีน อันนี้คือห้องของเรานะคะ
둘이 나누는 인상 아니 이 내겐 이 내겐 이 내겐 선물인 걸. Ooh, yeah. 기분 좋은 아침이야.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ โอเค ก็คือจริงๆวันนี้เราไม่รู้ว่าจะมาทำคลิปอะไรนะคะ ไม่รู้จะทำคลิปอะไรดีเราก็เลยอะทำคลิปง่ายๆก็แล้วกัน เป็นคลิปแบบสอนทำวอลเปเปอร์ก็แล้วกันเนาะ ที่เราใส่ชุดนักเรียนเพราะว่าแบบเราไปโรงเรียนมานะคะ คือโรงเรียนเราอะปิดเทอมแล้วนะ แต่เราไปส่งงานไง ก็เลยต้องใส่ชุดนักเรียนเข้าไปนะคะ live photo นะคะ เดี๋ยวเราให้ดู อันนี้เป็นตัวอย่างที่แบบเพิ่งทำไว้มานี่คือวอลเปเปอร์สามารถขยับได้นะคะ เห็นไหม อันนี้ก็เป็นรูปแจยอนนะคะค่ะ ปึ๊บ นี่เก๋ๆสามารถขยับได้นะคะ ก็โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนทำกันนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าจอเราไว้ฝั่งตรงนี้ก็แล้วกัน ก็เดี๋ยวเราไปดูนะว่าแอปที่ใช้นะคะ จะมีเป็นแอปอะไรบ้างนะคะ แอปแรกที่เราใช้นะคะ ก็จะมีเป็นนี่เลยเป็นแอป Into Life นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อแอปไว้ข้างล่างเนาะที่จะเป็นรูปกล้องวิดีโอแล้วก็มีวงกลมสีแดงและจุดๆๆอยู่รอบๆนะคะ ส่วนอีกแอปหนึ่งก็จะเป็นแอปสีเหลืองนี้เลยที่เขียนว่า GIF นะคะ สีเหลืองนี้ชื่อตามนี้เลย ส่วนอีกหนึ่งแอปนะคะ ก็จะเป็นแอป InShot ค่ะ InShot นะคะ ก็จะเป็นแอปสีแดงๆนะ ก็สรุปแล้วใช้ทั้งหมด 3 แอปนี้นะคะ แล้วก็อีกแอปหนึ่งนะคะที่ใช้ทุกคนก็น่าจะมีนั่นก็คือแอป YouTube นะคะ YouTube นี้ก็คือไว้สำหรับแบบโหลดวิดีโออะไรพวกนี้เนาะ อย่างแรกนะคะเราก็คือใช้แอป Pinterest นะคะ แอป Pinterest เนี่ย Pinterest อันนี้เนี่ยเป็นแอปสารพัดประโยชน์สารพัดนึกเลย เวลาเราชอบเข้ามาดูมากนะคะ เวลาแบบเบื่อๆเลย เราก็พิมพ์ไปนะคะ แจยอนกิฟนะคะ นี่ search มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เห็นไหมมีแบบมี GIF แจฮยอนหลายอันเลย ถ้าเราอยากได้นะคะ เราก็กดคลิกไปที่ที่เป็นตุ่มๆ 3 อันนะคะ รูป 3 อันนี้เราก็กดดาวน์โหลด Image นะคะ เขาก็จะเซฟลงเครื่องแล้ว ให้ดูอันที่เขาเขียนข้างล่างแบบอันเนี้ยที่เขียนว่า GIF นะคะ ก็คือเป็นภาพ GIF โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็เลือกได้แล้วนะว่าเราจะเอา GIF อันไหนนะคะ พอเราได้ GIF มาแล้วใช่ไหม เราก็จะไปเข้าที่แอปเหลืองนี้นะคะ แอปเหลืองนี้ กดเข้าไปเลย อันนี้นะคะเขาก็จะโหลดรูปภาพหรือว่าไฟล์วิดีโอที่มีอยู่ในโทรศัพท์เรานะคะ ก็นี่มาเลยก็จะมีเป็น all photos Pinterest แล้วก็เป็นภาพ GIF นะคะ กดไปที่ all photo แล้วก็เลือก only GIF นะคะ เขาก็จะขึ้นเป็นแบบ มันจะขึ้นเป็น นี่เป็นภาพ GIF ที่เราเคยเซฟมานะคะ ว่ามี GIF อันไหนบ้างนะชมพูอันนี้ อ้าวโฆษณา สีชมพูนี้นะคะ เขาก็จะมีให้เลือกว่าเราจะเอากี่วิ มี 15 วิก็จะช้านิดนึง ก็เลือกความละเอียดนะคะ แล้วก็เลือกความเร็ว ประมาณนี้ จากนั้นนะคะ เราก็กดที่นี่เลย อันข้างล่างนะคะ ปึ๊บ เขาก็จะเซฟ2รอบ แล้วก็รอ มันก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นเราก็กดเซฟนะคะ นี่เขาก็ save successfully นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็กดไปที่แอป InShot นะคะ แอปต่อไปที่เราจะเข้าคือแอป InShot นะ พอมาที่แอป InShot นะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เราก็กดไปที่วิดีโอนะคะ แล้วก็ เกมเตือน เกมเตือน แล้วก็เลือกคำว่า new นะคะ จากนั้นก็เลือกวิดีโออันล่าสุดที่เราเพิ่งไปแปลงไฟล์มานะคะ เราก็เลือกไปที่นี่เลย Canva นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนาดไซส์ให้เรากดไปที่รูป Apple หลัง TikTok อะค่ะ หลังรูป TikTok ก็จะเป็นขนาดของ wallpaper เราเลย ถ้า 5.8 น่าจะเป็นขนาดของแบบ iPhone 10 อะไรพวกนี้นะคะ พอได้มาแล้วนะ เราก็แบบสามารถขยับรูปได้ว่าจะเอา เอ้ย ขยับวิดีโอว่าเราอยากจะให้วิดีโออยู่ประมาณไหนนะคะ เราก็ให้เลือกได้เลย แล้วก็กดติ๊กถูกค่ะ จากนั้นนะคะ เห็นไหมว่าพื้นขาวอะ พื้นหลังข้างหลังอะมันเป็นสีขาวใช่ไหม มันดูไม่สวยใช่ไหม เราก็สามารถเลือกสีได้นะคะ ก็เลือกไปที่ BG background นะคะ ก็สามารถเลือกสีได้ เขามีแบบหลายแบบเลยนะ นี่ก็มีแบบนี้ แบบนี้นะคะ แบบเบลอๆ หรือว่าจะเรียงไล่สีแบบที่เขามีมาให้ก็ได้นะคะ คือมีหลายแบบเลย เป็นรูป อีโมจิ เอาชมพูนี้ก็แล้วกัน นี่นะคะ หรือว่าใครอยากจะใส่พวกแบบสติกเกอร์ไปก็ได้ ก็ไปกดที่สติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์เห็นไหม เขาก็จะมีหลายแบบเลยแบบขยับได้อะไรประมาณนี้ ขยับ ตามที่เราอยากจะให้เป็นเลย อ๋อ เมื่อใส่สติกเกอร์ไปแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหม ให้เรากดลากนะคะ ลากไปให้สุดคลิปเลย แล้วก็กดติ๊กถูก ก็จะได้วิดีโอเป็นประมาณนี้นะคะ แม้หรือว่าใครอาจจะใส่แบบตัวอักษรก็ได้ เผื่อใครแบบอยากได้แนวนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อแต่งอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็ กดเซฟเลย จากนั้นนะคะแอปสุดท้ายที่เราจะเข้านะคะก็คือแอป Intro Live นะคะแอปนี้เลยกดเข้ามาที่แอปนี้นะคะ จากนั้นเขาก็จะมีเป็นไฟล์วิดีโอที่เรามีเราก็เลือกไปอันที่เราเพิ่งแต่งมาเลยเขาก็จะมีให้เลือกเป็น Canva ด้วยนะว่าเราอยากจะได้แบบของเราเองไหมเขาจะมีเป็นแบบหน้าจอให้เลือกนะคะ คือมีหลายแบบเลยอะแบบตาราง4อันแบบนี้ก็มี จากนั้นนะคะ กดนี่เลย make นะคะ ข้างบนคือ no repeat ก็คือเล่นแค่แบบไม่วนซ้ำนะคะ แต่ถ้าเราจะเอาแบบ repeat 2 ครั้ง อันนี้ก็จะต้องเป็นโปรนะคะ ถ้าอยากจะให้แบบวน 2 ครั้งเราก็ต้องเสียตังค์เพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องวนค่ะ ฟรีเราก็กด save live photo นี่ทีนี้เราก็จะได้เป็นรูปภาพ live photo มาแล้วนะคะ จากนั้นกลับมาที่ camera roll นะคะ รูปของเรานั่นเอง เรานี่กดเข้าไป อันนี้คืออันที่เราเพิ่งเซฟมาล่าสุดนะคะ ก็คือเป็นอันที่ไลฟ์ถ้าเราจะตั้งเป็นรูปภาพขยับได้ รูปภาพนั้นต้องเป็น live photo นะคะ วิธีเช็คก็คือถ้าอย่างเงี้ยจะยังไม่ใช่ live photo นะคะ แต่ถ้าเป็น live photo แล้วเนี่ยเขาจะมีขึ้นด้านบนตรงนี้นะคะ เห็นไหม เขาจะมีขึ้นว่าเป็น live photo แล้ว use as wallpaper นะคะ นี่เราก็ขยายได้ปึ๊บ แล้วก็กด set เลย set lock screen นะคะ ดึงแค่นี้ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราเล่นให้ดูนะคะ อันนี้คืออันที่เราเพิ่งทำมานะคะ แล้วก็กด for touch นะคะจริงๆก็แค่กดแค่นี้ มันก็จะเล่นแล้ว นี่ ได้แล้วง่ายๆเลยนะคะ ก็สำหรับแบบที่2นะคะ อันนี้จะใช้จากการที่เราอยากแบบได้เป็นแบบเป็นวิดีโอที่เราหามาเองไม่ต้องไปหาจากกิฟอะไรประมาณนี้นะคะสมมุติว่าเราถ่ายรูปหรืออะไรถ่ายวิดีโอกับเพื่อนก็สามารถมาทำได้หรือว่าเป็นรูปไอดอลนะคะ
สำหรับวิธีที่2นะคะ วิธีการทำก็จะง่ายกว่าอันแรกนะคะ อันนี้ใช้ YouTube แล้วก็พิมพ์หาชื่อไอดอลที่เราอยากจะตั้งนะคะ อันนี้เราใช้เป็นแจฮยอน แล้วก็พิมพ์ตามด้วย fancam นะคะ เขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย สมมุติเราอยากได้ของพี่มาร์ค GOT7 นะคะ แล้วก็พิมพ์ต่อด้วย fancam ถ้าอยากได้เป็นเจาะจงชื่อเพลงนะคะ เราก็พิมพ์ชื่อเพลงต่อท้ายไปข้างหลังเลยอย่างเช่นพิมพ์เพลง Never ก็จะขึ้นเป็น fancam มาร์คเพลง Never มานะคะ แต่เราจะใช้เป็นแจฮยอนเพลง Touch นะคะ เขาก็จะเป็นเพลงแบบนี้ นี่ก็จะมาแบบนี้เลย เขาจะเป็นแบบเต็มหน้าจอนะคะ จากนั้นเราก็กดอัดหน้าจอเลย อัดช่วงที่เราอยากจะได้นะคะ อยากได้ช่วงไหนเราก็อัดไว้เลยนี่นะคะ ก็อัดไปเรื่อยๆเลย จากนั้นพอได้ช่วงที่ถูกใจเราก็กดหยุดนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ Camera Roll นะคะ วิดีโอที่เราเพิ่งอัดก็จะมาแล้วก็กดไปที่คำว่า edit หรือว่าแก้ไขนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเฟรมของวิดีโอนะ อันนี้เราก็ตัดเอาเฉพาะส่วนที่เราจะใช้นะคะ แนะนำนะไม่ควรเกิน 10 วินะคะ เอาที่พอดีเอาแต่ช็อตสำคัญนะคะ แล้วก็ save as new clip เลย เขาก็จะได้เป็นคลิปใหม่มานะคะ ทีนี้เราไม่ต้องไปเข้าแอปเหลืองแล้วค่ะ เรามาที่แอป InShot ได้เลย อันนี้เราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่นี้จะเป็นแบบเต็มแล้ว จะเป็นแบบเต็มหน้าจอเลย ก็เลือกขนาดของภาพนะคะ เหมือนเดิมเลย ก็ใช้เป็นขนาด 5.5 นะคะ ถ้าใครเป็น iPhone 10 ก็เป็นขนาด 5.8 เนาะ นี่เห็นไหมเขาก็จะเต็มหน้าจอ อันนี้เราก็ย่อๆหน่อยนิดนึงนะคะ นี่เราก็กดติ๊กถูกนะ จากนั้นก็กดเซฟเลย นี่นะคะ พอเซฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปเข้าที่แอป Into Life กันเลย เขาก็จะโหลดรูปเหมือนเดิมนะคะ ทำวิธีเหมือนเดิมเลย วิธีเหมือนเดิมกับแบบแรกทุกอย่างนะคะ แล้วก็กดไปที่ make นะคะ กดไปที่ make เลย กดเหมือนเดิมเลยค่ะ no repeat นะคะ ถ้าอยากได้วน2รอบก็ต้องเสียตังค์นะคะ นี่เซฟเหมือนเดิม แล้วก็ไปตั้งหน้าจอนะคะ อย่าลืมนะคะว่าต้องให้เป็น Live Photo นะ อันนี้น่าจะใช้ได้เฉพาะใน iPhone 6s ขึ้นนะคะ นี่กด 3D Touch เขาก็จะเต้นนะคะ <laughs> วิดีโอก็จะเล่นนั่นเอง นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็กดตั้งหน้าจอได้เลย ก็ตั้งเป็นนี่เลยนะคะ จากนั้นเราก็ย่อขนาดให้เข้ากับหน้าจอนะคะ แล้วก็ Set Lock Screen ตั้งเป็นหน้าจอล็อกนะคะ นี่แล้ววิดีโอก็จะได้แบบนี้เลย หน้าจอของเราก็จะมีรูปแจฮยอนมาเต้นเพลงทัชนะคะ หรือว่าใครนะคะอยากจะได้วิดีโอของจองกุกนะคะ ก็นี่เลยเปิด fancam จองกุกและตามด้วยชื่อเพลงนะคะ แล้วก็กดอัดช่วงที่เราอยากจะได้มานะ จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมเลย เข้าแอป InShot ปรับหน้าจอ ปรับขนาดให้เข้ากับหน้าจอเรานะคะ อันนี้ก็เลือกสีพื้นหลังเป็นนิดนึง แล้วก็เหมือนเดิมเข้าแอป Into Life แล้วก็ไปตั้งเป็น Wall Phone นะคะ ทีนี้ก็จะได้จองกุกมาเต้นเพลง Idol หน้า Wall Phone ของเราแล้ว นี่ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ยากเลย เราว่าวิธีนี้ง่ายกว่ากระชับกว่าวิธีแรกอีกนะคะ หรือว่าใครนะคะเป็นสาวก BNK นะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ก็ไปหา fancam อันนี้เป็น fancam ของจูเน่นะคะ นี่แบบนี้เลย คือสามารถทำได้หลายแบบเลย เดี๋ยวอันนี้ให้ดูเป็นจ้อง อ๋อ ให้ดูเป็นแทยองก็แล้วกันนะคะ อันนี้เป็นเพลงโกโก้ เพลงโกโก้นะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นของจองกุ๊กค่ะ เพลงโกโก้เหมือนกัน นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็โอเค ก็ใครนะคะ อยากจะแบบทำเป็นแบบไหนก็สามารถไปดัดแปลงกันได้นะคะ ก็มาสอนประมาณนี้ สอนประมาณนี้เลย ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะ คือเราไม่รู้จะมาถ่ายคลิปอะไรจริงๆ ก็ได้คลิปนี้ก็เลยอยากจะมาสอนลองสอนนะคะ เผื่อจะได้แบบวอลเปเปอร์แปลกๆนะคะ เอาไปตั้งเป็นกับกลุ่มเพื่อนก็ได้ อะไรประมาณนี้ ก็โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วแหละ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย
Light up your heart and to love you.